ยังบกบกทดออันเมาบ่ให้ไปหากูมันไปกินแต่สุกตัวเองตําส้มเด้อตําส้มเด้อสิเนาะเด้อมาเด้อมันเฮ็ดตําส้มคักๆกําลังําเสียวตําส้มต้มไก่เนาะอยู่ในกําลังตัวไก่มื้อนี้เด้อยามว่างๆก็แนวนี้แหละชีวิตันิวันเสาร์ก็แนวนี้แหละพี่น้อง มันมันคิดเลยจังแม่นมันโตอก็ชีวิตธรรมาหากินแบบบ้านๆเลยซีมืออาจารย์สมศักดิ์นโอ้ละเอียดนี่ครับใส่น้ําเกลือก่อนเนาะเพื่อให้มันอ่อนมามาเบิ่งทางอาจารย์มือตาบอดพี่เฮ็ดหยังให้่ ไก่ไก่เมียจะด่าเต้นนะนี่ผ่านมาเลาะมาลินมีน้ำิ่นบอกให้ไปหาเพิ่นนะชูนี่เลยไปยังเต้กับมตูหานี่ โทหหาแล้วบัวได้บัวเึงมี่เท่านั้นทดน้อเทออีกตัวน,นึงบ่เออข้แล้วนะอน,น,น,นมากขาสองตัวเลยกินมันสักใจแล้วนดนมากน,นึงนี่มากับอมีงาตันนี่นี่ก็อาจารย์คัมปิ้ง ผู้เฮดเซฟผู้ได้เป็นนักข้องน้องไม่เนาะทิดต่อเพื่อนได้เนาะอาจารย์คำปพีงเฮดเซฟสถานที่เพินะ่อยู่ดอนไซเพื่นาะมึงใส่แขวงอุดมใส่มวันนี้มาเยี่ยามเพื่อนเป็น,ปนขาไก่ตัวหนึ่งป้าตัวนหนึ่งไง รอท่าเบิ้งยังมันสุกพูนด้วยพี่น้องด้วยยังต้องมาคุงสุกไอเบิ้งก <laughs> <laughs> ันเลย

สีมือของอาจารย์สมศักดิ์เบิ่งนะพี่น้องอันนี้มันตําส้มธรรมชาติอยู่บ้านนอกกะปิก็บ่ใส่ปลาแดกก็บ่ใส่บูดทูนซนี่ฮะบดทูนใส่แต่สมบอน่กับใบเียวนี่เจ้าของปลาเลียบร้อซุปอันนี้บ่แม่นตําส้มมีซุปมันบ่มีกะปิใส่แบบบ่มีกะปิเลย ลองมงเด้อลองมงเด้อพี่น้องยวย่เด้อโยวย่เด้อสุดยอดต้องจะคำเนียรอีกหนึ่งนั่นเด้อเก็บคือเผาไล่ซับกินกับกับข้าวกินแบบถ้ามาเจ็บท้องซับนุ่มซับมีจักกับเดยให้ตัวน้อยนี่ก็กินเอาผักกับใส่อ่าถ้าเห็นได้มันจะใส่สุกงับ Ô, nhung mình nhung mình nhung nhóm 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 giọt nhóm nhóm